Somehow I hate to see you lie, lie. I know.
สวัสดีเพื่อนๆชาว channel บ้านอาคมทุกท่านนะครับผมเราจะมาดูดวงกันผ่านคลิปนะครับ หัวข้อของเราวันนี้ก็คือในสายตาเขาคุณอร่อยเหมือนข้าวเหนียวมะม่วงไหม กระแสข้าวเหนียวมะม่วงกำลัง fever กำลังมาแรงนะครับเราอยากรู้จังเลยว่าเราเนี่ยจะรสชาติหวานเปรี้ยวกลมกล่อม <laughs> เหมือนข้าวเหนียวมะม่วงหรือเปล่าในสายตาเขานะครับก็ลองมาดูดวงกันดูนะครับตอนนี้ข้างหน้าเพื่อนๆจะมีไพ่ทั้งหมด3ใบเป็นตัวแทนของไพ่3กองนะครับเราจะทำสมาธิกันสักแป๊บหนึ่งก่อนนะครับก่อนที่เราจะ เขาเรียกว่า ก่อนที่เราจะเปิดไพ่นะครับ นั่งตัวตรงๆนะเพื่อนหายใจเข้าลึกๆนะครับก็เริ่มทำสมาธิพร้อมกันนะครับโอเคครับเริ่มได้ครับ หวังว่าเพื่อนๆจะทำสมาธิเรียบร้อยแล้วนะครับใครยังไม่พร้อมกด pause ไว้ก่อนครับใครที่พร้อมแล้วนะครับมาเดี๋ยวพี่เข้มจะซูมไพ่ให้ดูใกล้ๆนะ ก่อนที่จะเลือกไพ่หรือว่าบางคนเลือกได้แล้วก็ไม่เป็นไรนะครับเราจะมาซูมกันดูใกล้ๆนะครับ จะมีตัวแทนนะ3ใบเป็นตัวแทนของไพ่3กองนี้ ใครยังเลือกไม่ได้กด pause นะครับดูภาพ ใครที่เลือกได้แล้วตามมานะครับ กองที่1กองเรือกองที่2กองบิชอป แล้วกองที่3กองม้าให้เพื่อนกดที่ time stamp เลือกรับชมรับฟังคำทำนายตามกองที่เพื่อนๆเลือกได้เลยครับ กราบสวัสดีเพื่อนๆชาวกองที่1ครับกองที่1ของเราเป็นกองเรือนะครับ topic ของเราวันนี้ก็คือในสายตาเขาคุณอร่อยเหมือนข้าวเหนียวมะม่วงไหมนะครับเรามาดูกันนะครับว่าตัวตนของคุณเนี่ยจะรสชาติประมาณไหนนะครับในสายตาเขา ก่อนอื่นเลยเนี่ยคือถ้านึกถึงความหวานเนี่ยถ้าเป็นพี่เข้มนะพี่เข้มจะไม่ <laughs> ถ้าเป็นพี่เข้มพี่เข้มจะไม่เลือกใบนี้นะ โอ้ Fertility นะครับ ดูแล้วแบบมันดูค่อนข้างจะเจ็บปวดอึดอัดอะไรอย่างนี้เนาะ ถ้าเปรียบเสมือนเป็นรสชาติเนี่ย ถ้าดูจากหน้าไพ่เอาแค่ใบนี้ใบเดียวอ่ะพี่เข้มรู้สึกว่าเพื่อนๆอาจจะเป็นกาแฟแล้วเผื่อเป็นกาแฟดำด้วยที่ไม่ใส่น้ำตาลด้วย <laughs> เรามาดูกันนะครับตัวตนของเพื่อนๆในสายตาเขานะมันมีข้อดีของเราอยู่นะครับเราเป็นผู้ให้เราใจดีเรามีความอ่อนโยนนะครับเรามีการเป็นผู้ให้ผู้อื่นนะครับมีการแบ่งปันนะ give and take ผู้ให้ผู้รับนะครับ มีการปรับปรุงตัวนะครับแต่มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น ในช่วงชีวิตของเพื่อนๆอาจจะเป็นช่วงนี้เยอะมาก อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงบางอย่างนะครับการ transformation นะเพราะไพ่ทั้ง Death ก็ขึ้นนะครับทั้ง Temperance ก็ขึ้น ทั้งบางเรื่องดีขึ้นและบางเรื่องเลวลงบางเรื่องเราเสียอะไรร้ายๆไปแล้วเราเจ็บปวดนะ เราเจ็บปวดจากการสูญเสียในครั้งนี้แต่เราก็ได้อะไรบางอย่างมาเหมือนกัน ซึ่งมันเป็นการเสียไปเพื่อได้มาในสิ่งที่ดีกว่า แต่ต้องวงเล็บไว้นิดนึงว่าในการเสียของเราอะเราเจ็บปวด ดังนั้นคนในกองนี้เนี่ยมี energy ของความเจ็บปวดอยู่รอบๆตัวเพื่อนๆและเขาเองก็สัมผัสได้ ถามว่าอร่อยไหมคุณดูขมๆแล้วก็เผ็ดๆยังไงก็ไม่รู้ เป็น cinnamon หรือเปล่าเราอะ cinnamon แปลว่าอะไร อบเชยอะไรเงี้ยนะ แล้วก็ไพ่ใบสุดท้ายคือ5ถ้วย เหมือนเพื่อนๆมีความ worry อะไรบางอย่างอยู่ มีความแบบวิตกกังวล มีความแบบเฝ้าดู เฝ้าเสียดายบางอย่าง เฝ้าเสียดายไอ้สิ่งที่มันไม่ดีอ่ะ กองนี้คือสิ่งที่มันไม่ดีมันผ่านไป แต่ว่าคุณยังมีความเสียดายตรงนั้น คือใช่ มันมีข้อดีปนอยู่ในกับสิ่งที่ไม่ดี อย่างเช่น อาจจะเป็นคนรักเก่า เราเคยหวานเคยอะไรกันมาก่อน แต่ว่ามันมีอะไรที่ไม่ดีเนี่ยปนมาด้วย แล้วเราเสียสิ่งนั้นไปนะครับ แต่ว่ามันเป็นการพัฒนาชีวิตนะ ช่วงชีวิตของเพื่อนๆอารมณ์ประมาณนี้นะครับ ในสายตาเขาคุณอร่อยเหมือนข้าวเหนียวมะม่วงไหมนะครับ เราเปิดมาประมาณเนี่ย 1 2 3 นะครับ นับอันนี้เป็นบรรทัดที่1แล้วกันนะ บรรทัดที่2ครับ ในสายตาคุณ อร่อยเหมือนข้าวเหนียวมะม่วงไหมนะครับ 1 ในสายตาเขานะครับ 1 2 3 4 3ถ้วยเด็กถือดาบนะครับ ก็ยังมีความเผ็ดอยู่นะ King of Wands นะครับ แล้วก็ Six of Swords รู้สึกว่าเพื่อนๆเป็นคนเคี้ยวยาก เพราะว่ามีสติปัญญา มีความรู้นะครับ คุยสนุกด้วย มีความโดดเด่น แต่ถามว่าแบบ จะกินได้ง่ายๆไหมอ่ะ คือ จะกินเราอ่ะต้องมีอะไรมาแลก จะกินเราอ่ะต้องมีอะไรมาแลก นะครับ แล้วถามว่าคุณอร่อยเหมือนข้าวเหนียวมะม่วงไหม คือถ้าดูจาก 2-3 บรรทัดแรกเนี่ยนะครับ รสชาติไม่ได้ไปทางหวานเท่าไหร่ ออกจะแนวขมๆเผ็ดๆสักหน่อย แต่ก็ บางคนเนี่ยพริกขี้หนูนะครับ บางคนเนี่ยเหมือนแบบไม่ต้องมารู้หรอกว่าฉันรสชาติยังไง ฉันมาเล่น topic นี้ขำๆนะ ฉันรู้อยู่แล้วตัวฉันเป็นยังไงอะไรแบบนี้ใช่ไหม เพราะงั้นคนในกองนี้คุณไม่ใช่คนที่จะให้ใครมาเคี้ยวง่ายๆแน่นอนนะครับ อย่ามาเปรียบเทียบกันเลย เรามาดูกันสินะครับว่าเขาจะออก action ยังไงต่อนะครับ เมื่อเจอรสชาติประมาณนี้ของเราเข้าไปละ ดูซิว่าชอบไหม เผ็ดๆ แรงๆเนี่ย The Emperor ครับ 7 ดาบครับ Queen of Cup แล้วก็ Hermit นะครับ ลักษณะของเขาคืออาจจะมีการแบบแอบติดต่อมา แอบหลังไมค์มา แอบคิดถึง แต่นิ่ง นะครับ แต่นิ่ง แต่สภาพแวดล้อมรอบตัวนะครับ รอบข้างจะดูค่อนข้างจะนิ่งๆนิดนึง ทีนี้เขาอาจจะกลัวเราหรือกังวลเรา หรือว่าเขาอาจจะดื้อใส่เราก่อนอะแต่พอแบบมาดื้อใช่ไหม คุณเองก็ รสชาติแบบถึงพริกถึงขิงเหมือนกันน่ะ ทั้งพริกทั้งขิงเลยอะก็รู้ว่าแสบขนาดไหน ขิงนี่ก็จะมีความขมแบบปลาแรมปลาแรมด้วย คือไม่ใช่ขิงแบบเผ็ดๆธรรมดา นะครับ เป็นรสชาติสมุนไพรอะ มันก็จะต้องมีแบบ ความขมเจืออยู่ในนั้นนะ สมุนไพรบางอย่างนะครับ เป็นเหมือนยาสมุนไพรอะไรแบบเนี้ย แล้วคุณพยายามหาอะไรที่ดีกว่าให้ชีวิตเสมอๆนะครับ ดังนั้นคนคนนี้เนี่ยเขาก็ไม่รู้ตัวเขาจะต้องทำยังไงนะเขาก็จะอยู่เฉยๆอยู่นิ่งๆ แล้วเวลาจะแอบติดต่อมาก็จะมีการแบบ หลังมงหลังไมค์อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราอยากได้เขาเป็นแฟนอะสมมติเฉยๆนะ เราต้องออก action ยังไงคนนี้นะครับ 1 2 3 4 เราต้องเปลี่ยนรสชาติอะไรในตัวเองไหมนะครับ Judgment ครับ เด็กถือเหรียญนะครับ 6ถ้วยแล้วก็1ถ้วยนะครับ ถ้าดูจากหน้าไพ่ไพ่เหมือนบอกประมาณว่า รสชาติที่เราเป็นเราอ่ะมันมีคนที่ชอบนะ แต่ว่าอาจจะ คนนี้เขาอาจจะเผ็ดกินยากขมอะไรเงี้ยเผ็ดขมกินยาก แต่ว่าเราก็รู้สึกว่าตัวเรามีประโยชน์มีคุณค่านะอย่างเงี้ยนะครับ ถ้าเกิดว่าเรา จะชอบเขาหรืออะไรเงี้ยเราอาจจะต้องเลือกเอาแล้วว่า เราจะเปลี่ยนเป็นตัวเองเวอร์ชันที่ดีกว่านี้ดีไหมอะไรเงี้ยหรือเป็นเวอร์ชันที่ดีกว่านี้เขาก็ยังไม่เอา ไม่ได้แปลว่าเราไร้ค่านะ ก็จะมีคนมาชอบเรา แต่อาจจะไม่ใช่คนนี้ก็ได้นะครับ ถ้าเป็นอย่างนั้นเราเลือกคนอื่นก็ได้ เพราะว่าพี่แค่รู้สึกว่าคนอื่นที่รอจ่ออยู่อ่ะมันก็มีนะครับ มีเสน่ห์ในแบบของเรา มีคนที่คอยรักคอยอะไรนะครับ ถามว่าไพ่แนะนำยังไง มันจะมีความแบบ ความเด็ดขาดเกิดขึ้นน่ะ คือคุณไม่จำเป็นต้องไปง้อเขาเยอะคนนี้ คุณให้เขาเป็นฝ่ายตามบ้างอะไรบ้างนะครับ ให้เขาเป็นฝ่ายออก action บ้างนะครับ เพราะว่าคนคนนี้เนี่ย คือไปทำให้เขาอยากแล้วจากออกมา ก็คือไม่จำเป็นจะต้องไปแบบไปให้เขาทุกอย่างที่เขาขอ แต่ถ้าเกิดว่าเขาอยากได้อะไรบางอย่างอ่ะ คือเขาต้องออก action บางอย่างบ้าง ไม่ใช่ให้เราออก action ฝ่ายเดียวเลยอะไรอย่างเงี้ย อะไรอะไรก็ให้เราเป็นฝ่ายเสียสละหรือปรับตัวเข้าหาเขาอ่ะ มันจะหนักใจเรา และเราเองก็จะไม่ชอบตัวเราเองในเวอร์ชันนั้นด้วย พี่เข้มเชื่อว่าคุณอ่ะไม่ชอบ คุณชอบแบบเป็นตัวเองนี่แหละ เป็นอะไรแบบรสเข้มๆไปเลยอ่ะแฟดำแฟดงแฟดำอย่างเงี้ย <laughs> โดยที่แบบ จะดื่มก็ดื่ม จะไม่ดื่มก็ไม่ดื่ม เรามีคาเฟอีนนะ ต้องการหรือเปล่า ต้องการกระชุ่มกระชวย ต้องการอะไรเงี้ย มีประโยชน์ในมุมอื่นเหมือนกันอย่างเงี้ยนะครับ ก็คือไพ่ก็ไม่ได้แนะนำให้เรา เข้าไป แต่แนะนำว่าให้เราแบบย้ายโฟกัสไปคิดเรื่องอื่น เรื่องงาน เรื่องคนอื่น เรื่องอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ทำตัวเองให้ดีที่สุด ถ้าเกิดว่าเขาอยากตามมาให้เขามาเอง นะครับ หรือว่าถ้าเกิดว่าเขาไม่มาก็จะมีคนที่เหมาะกว่านี้ มาจีบเรามารักเราเหมือนกัน โอเค ครบถ้วนนะครับสำหรับพวกเราชาวกองที่1นะครับ แล้วเจอกันท้ายคลิปนะครับ สวัสดีด้วยครับ สวัสดีชาวกองที่2นะครับ กองที่2ของเราเป็นกองบิชอปนะครับ topic ของเราวันนี้ก็คือในสายตาเขาคุณอร่อยเหมือนข้าวเหนียวมะม่วงไหม เรามาดูกันนะครับว่าเขาจะอร่อยเหมือนข้าวเหนียวมะม่วงหรือเปล่านะครับ อันนี้เป็น ไพ่สี่ถ้วยนะครับแต่สี่ถ้วยในสำหรับนี้ความหมายค่อนข้างดีนะครับ luxury นะครับคนสองคนนี้จริงๆเขาเป็นแฟนกันนะแต่เป็นผู้ชายทั้งคู่นะครับอันนี้คือตามคู่มือของไพ่บอกมานะครับ อยู่ด้วยกันแล้วจะตดจะอะไรอย่างเงี้ยจะใส่กางเกงในตัวเดียวเดินร่อนบ้านก็คือสนิทกันแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็แสดงว่าคุณกับเขาเนี่ยคือเขาอาจจะคิดว่าตัวคุณเนี่ยค่อนข้างสนิทกับเขาพอสมควรนะครับแล้วก็อยู่กันแบบโอเคบางทีก็ไม่ต้องเกรงใจกันมากก็ได้นะก็คือเหมือนรู้ใจกันแล้วว่าอะไรเป็นอะไรนะครับก็จะมีอารมณ์ประมาณนี้นะครับเรามาดูกันนะครับว่าในสายตาเขาคุณอร่อยเหมือนข้าวเหนียวมะม่วงไหมนะครับเรามาดูตัวตนของคุณผ่านสายตาของเขากันครับ Queen of Chalice ครับ High Priestess ครับ Nine of Pentacles ครับ Two of Swords นะครับ พอๆกันนะคือคุณกับเขาแบบรู้กันแล้วว่าจริงๆก็คือไม่แบบ หวานก็ได้นะขมก็ได้เค็มก็ได้นะครับคือได้แบบทุกรสชาตินะครับพอเพียงกันนะครับตัวเขาเป็นยังไงตัวคุณก็จะมีความแบบคล้ายๆกับเขานะครับพอฟัดพอเหวี่ยงกันนะครับ ถ้าถามถึงความมีเสน่ห์นะคุณค่อนข้างมีเสน่ห์ในสายตาเขานะครับสองใบแรกเนี่ยคือเป็นความอ่อนโยนนะครับเป็นแม่และเมียได้มีความละเอียดอ่อน มีความละเอียดอ่อนนะอยู่ติดบ้านทำงานบ้านอะไรอย่างเงี้ยจะมีอารมณ์ประมาณนี้หรือถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้มีการทำงานบ้านทำงานกับข้าวอะไรเงี้ยคุณอาจจะทำไม่เป็นแต่มันจะมีอารมณ์เหมือนประมาณว่า คุณดูแลหรือเวลาคุยกับเขาอ่ะคุณจะมีความ service นิดนึง เหมือนที่เพื่อนให้เพื่อนกันน่ะคืออยู่ด้วยแล้วมันสบายนะครับนานๆครั้งจะมีเรื่องทะเลาะกันนะครับแต่ก็จะเป็นการทะเลาะกันแบบเข้าใจกันเรามาดู topic ของเราเพิ่มเติมกันนะครับว่าในสายตาเขาคุณอร่อยเหมือนข้าวเหนียวมะม่วงไหมนะครับ เราได้ออกมา1ใบนะ1 2 3 4ขอบคุณครับ Queen of Pentacles ครับ Nine of Wands ครับ Justice ครับ9ดาบนะ1ไม้นะครับที่กระเด็นออกมานะครับถามว่าในสายตาเขาคุณอร่อยเหมือนข้าวเหนียวมะม่วงไหมเขารู้สึกนะว่าพอๆกันกับข้าวเหนียวมะม่วงอะไรอย่างเงี้ยแต่รสชาติระหว่างตัวคุณกับรสชาติของเขามีความใกล้เคียงกันมันมีความกลมกล่อมกัน มันเหมือนกันนะครับมีความ balance กันนะครับมีความสองสิ่งที่แตกต่างกันแต่อยู่ในปริมาณที่เท่ากันหรือในมูลค่าที่เท่ากันก็ได้ นะครับ ก็กองนี้ก็ขิงก็ราคาก็แรงเหมือนกันเราอ่ะ ก็คือฝ่ายนั้นหวานมาฝ่ายนี้ก็จะหวานตอบแต่ถ้าแรงมาก็แรงตอบได้นะ <laughs> อารมณ์ประมาณนี้ใช่ไหม เลยคู่ของคุณก็อาจจะมีแบบต้องปรับตัวบ้างอะไรบ้างตามความเหมาะสมนะกองนี้ แต่ทีนี้เราจะมาดูกันนะครับว่าเขาจะออก action ยังไงต่อครับ 1 2 3 4 โอเคนะครับ4ใบนะครับ action ของเขาครับ Temperance ครับ King of Swords ครับ Seven of Coin นะครับ แล้วก็ The Tower นะครับ สำหรับนี้เขาใช้ Pentacle นะไม่ใช่ Coin เนาะ คือลักษณะของเพื่อนๆชาวกองนี้มันจะมีความแบบ ปรับตัวเข้าหากันบ้างนะ แล้วก็มีความเด็ดขาดบ้างคืออยากเป็นตัวของตัวเองแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็เฝ้าดูกันและกันบางทีก็เฝ้าดูการเปลี่ยนแปลงของกันและกัน ความคาดหวังอะที่เรามีต่อเขาและความคาดหวังที่เขามีต่อเราอะอาจจะทำให้เรา ทะเลาะกันบ้างในช่วงนี้นะครับเพราะมีไพ่ Tower นะครับไพ่บทสรุปอะค่อนข้างจะรุนแรงนิดนึงนะครับที่เป็นไพ่ใบที่4ของทุกบรรทัดเนี่ยนะครับมาตั้งแต่2ดาบนะครับ2ดาบของกองนี้เนี่ยเขาก็เหมือนแบบ เหมือนต่อยกันอยู่อะช่วงนี้เพื่อนๆอาจจะกำลัง fight กับเขานะ9ดาบคือคิดมากคิดเยอะนะครับคิดมากคิดเยอะกำลังปรับ balance กันอยู่ กำลังเฝ้ารอให้ต่างฝ่ายต่างปรับ balance กันคุณกับเขาอาจจะต้องมีเรื่องให้จูนกันเยอะ มีเรื่องให้ต้องปรับกันเยอะนะครับเรื่องที่แบบ การคิดของเขากับคิดของเราอ่ะมันจะคิดไม่เหมือนกันคนละมุม เลยเรื่องของคุณกับเขามันก็เลยเหมือนคนที่แบบทะเลาะกันน่ะแต่ถามว่าทะเลาะกันแล้วห่างกันได้นานไหม ก็อาจจะห่างกันได้ไม่นาน ให้มี Temperance บอกว่าก่อนหน้านี้อาจจะมีการแบบเชื่อมความสัมพันธ์กัน แต่ถามว่าจะออก action ยังไงในปลายทางอ่ะหลังจากที่เชื่อมอันนี้ไปแล้วอ่ะ คือ มุมที่แต่ละคนอยากได้อ่ะมันอาจจะต่างมุมกัน goal หรือว่าเป้าหมายของเราอาจจะมองต่างมุมกันอย่างเงี้ย value ในการ เลือกใช้ในการดำเนินชีวิตน่ะมันก็ไม่เหมือนกัน ตรงนี้เองที่อาจจะทำให้คุณกับเขาทะเลาะกัน คือมันมีหลายเรื่องมากเลยนะ value ที่ให้ ไม่ตรงกัน อย่างบางคู่อย่างเงี้ยบอกว่า ถ้าเธอกับฉันรักกันต้องจับมือกันนะอะไรอย่างเงี้ยบางคู่บอกว่าโอ๊ยไม่ชอบจับมือก็ไม่ต้องจับ บางคนบอกว่าเฮ้ยเราให้ค่าความสำคัญกับการตรงต่อเวลามากเลยเธอเอาแต่เล่นเกมอ่ะมีปัญหานะอันนี้เป็นตัวอย่างสมมุตินะเนี่ยเห็นไหม value กับการให้ค่าของเวลาการให้ค่าของการใส่ใจกันการจับมือกันการอยู่ด้วยกันเรื่องพวกนี้สำคัญมากนะครับเลยคุณก็คือสนิทกันแหละแต่ว่า เหมือนถ้าดูจาก energy ของไพ่คือทะเลาะกันบ่อยนิดนึงใช่ไหมเรามาดูกันนะครับว่าไพ่ ต้องการให้เรากับเขาเนี่ยคือ อยากแนะนำอะไรนะ1 2 3 4 สองดาบสองดาบมาอีกแล้ว ราชินีถือไม้นะครับ ราชินีถ้วยมาอีกแล้ว แล้วก็ The Moon คือถ้ามองตามมุมเนี้ย เราต้องมีเหตุผลและเราต้องมีอารมณ์ด้วยนะครับ Queen of Cups เนี่ยยังไงก็เราทิ้งอารมณ์ไม่ได้อยู่แล้ว เพราะอารมณ์ของเราอ่ะ มันช่วยให้เราอ่อนโยน มันช่วยให้เราเป็นเรา มันช่วยให้ใครหลายๆคนรักเรา แน่นอนว่ามันดึงตัวเขาให้เข้ามารักเราชอบเราด้วย ซึ่งอันนี้เป็นส่วนดีของเรา อันนี้เป็นข้อดีของเรา อันนี้เป็นส่วนที่เขาชอบเรา เราไม่ต้องเปลี่ยนนะครับ แต่อีกมุมนึงคือเรื่องของการใช้เหตุผลนะครับ ในอีกมุมของคนคนหนึ่งอ่ะเขาอาจจะมองว่าเราใช้เหตุผลต่างกับเขา มันจะมีความต่างกันอยู่อย่างนี้นะครับ ดังนั้นเราต้องเคารพความต่าง เราต้องหาตรงกลางให้เจอ เพราะตอนนี้ทุกคนเหมือนแบบเหมือนบลายแบบ ไม่ใช่ตุ๊กตาบลายนะบลายแบบ มองไม่เห็นนะเหมือนยังมืดบอดอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ยังมีความสับสน ยังมีความงุนงงอยู่ว่าเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้นนะครับพี่มองว่าเรื่องนี้อาจจะเกี่ยวข้องกับเป้าหมายในชีวิตของเรา หรือว่า goal อ่ะไม่เหมือนกัน แล้วก็ value ไม่เหมือนกัน อย่างที่ได้กล่าวไปเมื่อครู่นี้นะ บางคนให้ค่ากับการตรงต่อเวลา มาสาย 5 นาที อันนี้คือเป็นเรื่องละ เนี่ยเราให้ค่าสิ่งเนี้ยต่างกัน บางคู่อาจจะมีปัญหาเรื่องลงอ่างอะไรเงี้ย ผู้ชายบอกว่าลงอ่างเรื่องปกติฉันลงได้ เธอก็ลงได้เหมือนกันนะอะไรเงี้ย แต่ว่า บางคนถือเรื่องนี้อย่างเงี้ยก็จะไม่ได้เลย ฉันไม่ลงเธอก็ต้องไม่ลงนะอย่างเงี้ย อันเนี้ยก็จะเป็นการให้ค่าที่ต่างกันนะครับ มีความคิดที่ต่างกัน แล้วก็มีความเครียดมาก เขาเองก็เครียดมากเรื่องของเราพอสมควร และแน่นอนไวเวอร์ซ่าในทางกลับกัน ตัวของเราเองก็ค่อนข้างจะเครียดในเรื่องของเขาเนาะ แต่ก็อยากสนิทกันน่ะ มันจะเป็นคู่ที่เหมือนแบบอยู่ด้วยกันแล้วก็แบบเหมือนเบื่อๆ พออยู่ไกลกันก็แบบคิดถึงอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะมีเรื่องให้ต้องปรับปรุงตัวกัน มีเรื่องให้ต้องปรับเข้าหากัน ถ้าปรับไม่ได้ก็อาจจะมีการแบบไปปรึกษาผู้เชี่ยวชาญด้านความรัก หรือว่า นักครอบครัวบำบัดอะไรก็ได้นะ ถ้าในกรณีที่ว่าคุณกับเขาแบบเป็นสามีภรรยากันแล้วนะครับ แล้วคนที่แบบเรียนด้านนี้มาก็คือค่อยๆคุยทีละคนกับพวกบรรดานักจิตอะไรทั้งหลายนะครับ หรือว่าคนที่ ปรึกษากับใครสักคนหนึ่งก็ได้นะ แต่ต้องคุยทีละคนนะ ไม่งั้นก็เดี๋ยวด่ากันอะไรอย่างเงี้ยโอเค เจอกันท้ายคลิปนะครับ สวัสดีด้วยครับ สวัสดีชาวกองที่3 กองที่3ของเราเป็นกองม้านะครับ topic ของเราวันนี้ก็คือในสายตาเขาคุณอร่อยเหมือนข้าวเหนียวมะม่วงไหม ดูจากไพ่ที่เป็น energy ที่เพื่อนๆเลือกมาเนี่ยมีความคล้ายเลยนะครับข้าวเหนียวมะม่วง เพราะมีทั้งเปรี้ยวหวานมันเค็มอยู่ในนั้นนะครับไอ้เค็มนี่ไม่มีมั้ง แต่จะเป็นเปรี้ยวหวานมันนะครับ เป็นรสชาติที่หวานหวานดีนะครับ เหมือนสีสันของรูปนี้นะครับรูปนี้นี่ผู้หญิง2คนจูบกันด้วยนะ เหมือนเป็นคู่รัก เหมือนเป็นอะไรอย่างนี้นะครับ ด้านหลังนี่เป็นธงสีรุ้ง นะถ้าเพื่อนจะสังเกตเห็นก็จะมีธงสีรุ้งอยู่ด้านหลังด้วย อันนี้ก็จะเป็นธงสีรุ้งนะครับ ก็บ่งบอกเหมือนกันนะว่าบางคู่อาจจะไม่ใช่ทุกคู่ก็จะมีแบบ การยอมรับในเรื่องเพศที่3เรื่องอะไรอย่างเงี้ยยอมรับในเรื่องรสชาติในเรื่องสีสันที่แตกต่างนะมีชีวิตของคนเรามันก็ต้องมีหลายเฉดสีนะครับทีนี้มาดูกันนะครับว่าในสายตาของเขาคุณอร่อยเหมือนข้าวเหนียวมะม่วงไหมนะครับ Judgment นะครับโอ้ไพ่น่ารักจังเลยครับ เด็กถือ ดาบ 7ไม้ แล้วก็ราชาถือไม้นะครับ ลักษณะตัวตนของคุณใน มุมมองของเขาถามว่า เป็นยังไงเนี่ยตัวคุณเนี่ยค่อนข้างจะมีความแบบดื้อรั้นและก็เจ้าทฤษฎีนะแต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณทำเนี่ยคุณมีเหตุผล คุณมีหลักการเหมือนกับว่า คุณรู้ว่าคิดอย่างเงี้ยมันถูกต้องคิดอย่างเงี้ยมันโอเคคิดอย่างเงี้ยมันใช่ แม้ว่ามันจะดูดื้อดึงดื้อด้านในสายตาของคนอื่นไปบ้าง แต่คุณก็คิดอะว่าเอ้ยมันเหมือนกับข้าวเหนียวมะม่วงสักจานหนึ่งที่ มันต้องมีรสชาติอย่างเงี้ยบางจานมันก็จะหวานบางจานก็จะอาจจะมีรสชาติเปรี้ยวแซมอยู่ในความหวานของมะม่วงมันก็แล้วแต่พันธุ์มะม่วงคุณก็คิดว่าเอ้ยมันก็เป็น เรื่องของ รสชาติของมะม่วงแต่ละผลที่มันไม่เหมือนกันมันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วมะม่วงแต่ละเจ้าหวานไม่เท่ากัน อ่ะ ซึ่งมันไม่ผิดเนาะแต่ว่าในสายตาของเขาอาจจะมองว่าคุณอาจจะไม่เหมือนคนอื่นอาจจะมีความแตกต่างนะครับแต่อย่างน้อยคุณเป็นคนเก่งเก่งทฤษฎีเก่งในเรื่องของการเรียนคุณอาจจะอยู่ในหน้าที่ที่แบบเป็นเจ้าของกิจการหรือว่าเป็นเจ้าคนนายคนเป็นครูเป็นอะไรอย่างเงี้ยได้นะเพราะว่าไม้เนี่ยมันหมายถึงอะไรที่เป็นเหมือนวิชาการความรู้อะไรอย่างเงี้ยนะ passion ก็ได้นะมี passion มีไฟนะครับ ในการทำงาน เนี่ยแล้วก็ อาจจะมีความดื้อๆนิดนึง อาจจะแปลกๆนิดนึงไม่เหมือนคนอื่นแต่คุณก็รู้สึกว่าเนี่ยคือตัวตนของตัวเองแล้วดังนั้นในมุมมองที่เขามองคุณคุณมีความเป็นตัวของตัวเองสูง แล้วก็อยู่ในวงการอาจจะเป็นวงการวิชาการหรืออะไรอย่างงี้นิดนึงนะ เรามาดูกันสินะครับว่า ในสายตาของเขาคุณอร่อยเหมือนข้าวเหนียวมะม่วงไหม1 2 3 4โอเคครับขอบคุณครับ6ดาบนะครับ Ace of Pentacles นะครับ1เหรียญนะครับ9ถ้วยนะครับ The Magician นะครับ ในสายตาของเขาคุณอร่อยเหมือนข้าวเหนียวมะม่วงไหม เหมือน แต่เป็นรสชาติที่แบบอาจจะไม่เหมือนเจ้าอื่น คุณอาจจะมีแซมความเปรี้ยวนิดนึงเพราะว่ามะม่วงสุกพันธุ์นี้มันยังมีรสชาติความเปรี้ยวหลงเหลืออยู่อะไรอย่างนี้ก็ได้นะ ไม่เหมือนคนอื่นไม่แคร์ถามว่าชอบไหมเนี่ยค่อนข้างชอบในสายตาของเขานะเป็นความรู้สึกที่ดีที่แบบเป็นความรู้สึกที่แบบอยากจีบอยากหยอดนะครับบางคนอาจจะมีการอยากไปด้วยนะครับอยากคุยด้วยอยากเริ่มต้นพัฒนาความสัมพันธ์ก็แล้วแต่ว่าเพื่อนๆเนี่ยดีลกันหรือยังถ้าดีลกันแล้ว commit กันแล้วก็คือแบบอยากพัฒนาความสัมพันธ์ต่อไปอีก ก็คืออยู่ในช่วงที่แบบเหมือน เหมือนจีบกันแล้วแต่ยังอยากพิชิตใจอยู่ หรือว่าอยากพิชิตใจในตอนนี้ก็ได้นะครับเป็นการเริ่มต้นของความรักนะครับคุยกันแล้วมันออกรสออกชาติ มันคุยกันแล้วมันถึงพริกถึงขิงอะออกรสออกชาติเหมือน เขาจะรู้สึกถูกชะตาเราด้วยนะ เหมือนเป็น soulmate สักคนหนึ่งหรือเป็น twin flame ก็ได้นะครับแต่มีความถูกชะตาในตัวของเราเพราะเรามีความกลมกล่อมแล้วก็ไม่เหมือนเจ้าอื่นซื้อเจ้าอื่นก็ไม่เหมือนเราคุณลองสังเกตดูว่าเขาแบบเขาพูดคำนี้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วถ้าเกิดว่าเขาพูดคำนี้ไม่เป็นไรตัวของคุณก็เป็นคุณแบบนี้แหละซึ่งมันก็เป็นความเป็นตัวของตัวเองก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับ ทีนี้มาดูกันนะครับว่าเขาจะออก action ยังไงต่อ ขอดู action ของเขาหน่อยครับ 1 2 3 4ขอบคุณครับ โอ้9ไม้3ดาบ7เหรียญแล้วก็เด็กถือไม้เหมือนเขากำลังนิ่งๆแล้วก็รอ action ของเขาคืออาจจะยังไม่ออก ก่อนหน้านี้มีเรื่องบาดหมางอะไรกันมาส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนี้เนาะเลยมาเลือกกองนี้ขอดู3ดาบหน่อยซิว่าแบบ เจออะไรกันมาหนักไหม พี่เข้มจะได้ เหมือน มีความนิ่งเกิดขึ้นเพราะว่าความสัมพันธ์มันดูคลุมเครือไม่ชัดเจนนะครับมันดูคลุมเครือไม่ชัดเจนฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนิ่งฝ่ายหนึ่งก็เลยเหมือนนิ่งตอบเหมือนประมาณว่าแบบ ถ้าเธอยังโลเลเธอยังเลือกไม่จบอย่างนี้ก็ไปเลยไปเลือกให้เสร็จ ถ้าไม่งั้นจะมาโลเลลุกลิกอย่างนี้ไม่ได้ จะมาแบบเป็นคลื่นลมอะไรแบบนี้ไม่ได้ถ้าอยู่กับเราใจต้องนิ่ง ก็เลยมีการเฝ้ารอกันเกิดขึ้นถ้าไม่เขาก็เราไม่เราก็เขานะคิดแบบนี้ ก็คือเลือกคนนั้นทีคนนี้ทีอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ต่างอะไรกับจากการอยู่แบบรักแบบสามเศร้าแล้วก็มาพูดว่าไอ้ระหว่างเราที่เราดีลกันคุยกันอยู่เนี่ยเป็น คุยเล่นๆขำๆไม่คิดอะไรอะไรเงี้ยมาพูดอย่างนี้ได้ยังไงนะไม่นิสัยไม่ดีนะครับ เนี่ยไม่เขาก็เราไม่เราก็เขาจะรู้สึกอย่างนี้อยู่ก็เลยมีความแบบนิ่งและห่างกันออกไปในก่อนหน้านี้สำหรับบางคู่เนาะแต่ถามว่ารสชาติแบบชอบไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยอาจจะมีแบบชอบบ้างถามว่าเขาจะออก action ยังไงจะมีการเฝ้ารอเฝ้าคอย ถ้ายังไม่ได้จีบกันอ่ะส่วนใหญ่จะอยู่ในสถานะแบบนี้ถ้าจีบกันแล้วเนี่ยจะเป็นช่วงที่แบบ เหมือนคุณกับเขายังต้องมีการปรับตัวกันอีกว่า ทำแบบนี้โอเคไหมอยู่บ้านเดียวกันอยู่ร่วมบ้านเนี่ยพฤติกรรมนี้ใช้ได้ไหมพฤติกรรมนี้ใช้ไม่ได้เลิกทำนะอะไรอย่างเงี้ยมันจะมีอารมณ์ประมาณนี้อยู่ที่คู่คุณกับเขานะ ทีนี้ไพ่อยากแนะนำอะไรในฝั่งเราบ้าง ขอ4ใบครับ1 2 3 4อาจจะคู่ของคนที่ดีลกันแล้วคนที่เป็น commit กันแล้วอะไรเงี้ยนะครับก็จะมีการปรับตัวกันนะครับแต่อาจจะมีช่วงที่แบบ ปรับตัวกันบ้างอะไรบ้างบางคนก็เอ๊ะทำไมเขาไม่เหมือนเดิมอย่างเงี้ยเพราะมันผ่านช่วง honeymoon phase ของจิตใจมนุษย์มาแล้วนะครับ มันก็เป็นธรรมชาตินะทีนี้สิ่งที่คุณต้องทำนะ8เหรียญนะครับ Judgment นะครับ Queen of Cups นะครับแล้วก็9ดาบ เดี๋ยวพี่เข้มขอดู9ดาบเพิ่มเติมเพราะว่าไพ่เหมือนกับว่า เหมือนให้เราทำรูทีนของเราต่อไปเรื่อยๆอ่ะไม่ต้องไปคิดมากแต่ว่าความคิดของคุณนะมันอาจจะฟุ้งซ่านนิดนึงคุณไม่จำเป็นต้องแคร์เขามากสนใจเขามากคุณสนใจกับงานอดิเรกได้คุณไม่จำเป็นต้องไปเพิ่ม ความสนใจให้เขานะครับ อาจจะมีความห่างกันเกิดขึ้นนะบางคนก็ยังมีความคลุมเครืออะไรอย่างนี้อยู่คุณต้องเด็ดขาดกับหัวใจตัวเองนิดนึงอะว่าแบบ ถ้าเขายังดื้ออยู่อย่างนี้เราต้องบอกให้ชัดเจนว่าเราไม่เอานะ เราต้องบอกให้ชัดเจนว่าเราไม่เอานะอย่างเงี้ยถ้าเขาแบบ มีพฤติกรรมที่ไม่พึงประสงค์หรือว่าไม่พร้อมที่จะเป็นแฟนเราอะ คุณ list มาว่าที่จะเป็นแฟนคุณมีอะไรบ้าง1 2 3 4 list มา10ข้อ20ข้อก็ list มาเถอะ แล้วคุณจะเห็นเลยว่าที่มันทุกข์ทรมานกันอยู่เนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่าเขาเนี่ยไม่ได้ตรงใน list นั้น เขาเองก็ดูไม่เปลี่ยนเราเองก็อาจจะต้องแบบเดินออกมาอะไรอย่างนี้นะครับแล้วบาง คนดีลกันได้นะพอเดินออกมาปุ๊บเขาก็รู้สึกว่า มันขาดเราไม่ได้อย่างเงี้ยเขาก็อาจจะมีการปรับตัวเข้าหาเราบ้างไม่ใช่พยายามให้เราไปปรับตัวเข้าหาเขาอยู่ฝ่ายเดียวนะครับแต่ไพ่อาจจะกลับกันก็ได้นะคืออาจจะเป็นตัวของเขากำลังคิดกับเราแบบนี้อยู่ก็ได้นะอันนี้ต้องบอกก่อนนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกว่าไพ่มันแบบมันมีประมาณ3กองเนาะ คุณเลยอาจจะต้องดีลอยู่กับความคิดมากคิดเยอะคิดลบนิดนึงแล้วก็ใช้ชีวิตของคุณต่อไปนะครับดำเนินชีวิตของคุณต่อไปมี passion กับงานมี passion กับสิ่งที่ทำ นะแล้วก็เป็นคน friendly นะคุยกับใครหลายๆคนได้คุยแบบเพื่อนนะไม่ใช่แบบคนนั้นก็แฟนคนนี้ก็แฟนนี่ไม่ใช่นะ <laughs> ก็เป็นอารมณ์ประมาณนี้นะที่ไพ่แนะนำนะครับ และเดี๋ยวคุณระหว่างทางคุณก็เจอรักดีๆเองหรือถ้าเกิดว่าเขาอยากจะวิ่งตามเรามาก็ให้เขาวิ่งตามเรามานะครับเราไม่จำเป็นต้องลดศีลของเราไปเสมอกับใคร นะครับ ไม่จำเป็นต้องปรับไลฟ์สไตล์เราเพื่อใครนะครับเราเป็นตัวเองได้นะครับ เพราะว่า เขาเองก็รู้อยู่แก่ใจว่าข้าวเหนียวมะม่วงจานเนี้ยเจ้าเนี้ยรสชาติไม่เหมือนเจ้าอื่นถ้าจะกินรสชาตินี้ต้องคนนี้เท่านั้นเขาก็รู้อยู่แก่ใจ เจอกันท้ายคลิปครับสวัสดีด้วยครับ สวัสดีชาวท้ายคลิปทุกท่านนะครับไพ่ใต้กองของเรานะครับเป็นไพ่ Science นะครับแล้วก็ Ace of Chalice นะครับยังคงบ่งบอกว่า ในสายตาของเขาก็ยังมองว่าดวงโดยรวมของทุกๆคนที่มาเล่นคลิปนี้นะครับ ยังมีความรักให้กันอยู่แต่เพียงแต่ว่าไอตอนเริ่มต้นหรืออะไรอย่างเงี้ยสถานการณ์อาจจะดูแบบเปลี่ยนไปให้เราตกใจนิดนึงนะครับเพราะว่าจุดเริ่มต้นทำไมคุณอาจจะสงสัยว่าทำไมมันหวานกว่านี้ในวันที่เรารู้จักกันอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่าพอความรักมันโตขึ้นมันก็อาจจะต้องมีทิศทางนะครับเราเขาอาจจะคิดต่างกันได้สำหรับบางกลุ่มสำหรับบางกองนะครับเรากับเขาอาจจะคิดต่างกันบ้างเรากับเขาอาจจะมีการแบบทะเลาะกันบ้างให้ต้องปรับตัวเข้าหากันบ้างนะครับแต่ว่าลึกๆแล้วเนี่ยทุกคนก็ยังมีความรู้สึกดีๆให้เราอยู่นะครับ ในสายตาของเขาคุณอร่อยเหมือนข้าวเหนียวมะม่วงไหมมันแล้วแต่กองบางกองเนี่ยมาแบบเขาเรียกว่าอะไรมาแบบ คุณไม่ค่อยหวานอะไรเท่าไหร่นะครับแต่เขาก็ชอบในความเป็นคุณอะไรเงี้ยนะครับเนี่ยมันแล้วแต่กองเลยนะครับก็แล้วแต่ว่าเราเลือกได้กองไหนนะครับหวังว่าเพื่อนจะชอบนะครับในสไตล์การทำนายของเรานะครับ ถ้าเพื่อนมีอะไรแชร์นะครับมีประสบการณ์อยากจะระบายเชิญช่องคอมเมนต์นะครับถ้าเพื่อนจะไลค์แชร์ Subscribe นะครับสามารถทำได้เต็มที่เลยนะครับ ก็หวังว่าเพื่อนจะชอบคลิปของเรานะครับและติดตามคลิปของเราในคลิปถัดไปนะครับหรือว่า ในคลิปอื่นๆนะครับหลังจากจบ topic นี้แล้วเราไปดูคลิปอื่นๆของ Channel ก็มีเต็มไปหมดเลยนะครับหรือว่าจะหาอะไรบทความดีๆเกี่ยวกับความรักอ่านก็ได้นะครับพี่เข้มก็จะนำบทความมานำเสนอไว้ในเว็บบล็อกบ้านอาคมนะครับดูใน description ได้เลยนะครับครับเจอกันที่ คลิปถัดไปนะครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปครับสวัสดีด้วยครับ